กลิ่นอะไรหอมจัง
น่าจะกินขนมไข่ของเรานะคะ วันนี้เราจะมาสอนการทำขนมไข่ที่กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ทำง่าย ทำเร็ว แล้วก็อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่าทำยังไง
สวัสดีค่ะหนูชื่อวินนี่นะคะ
สวัสดีค่ะ แล้วหนูแอนนี่ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาสอนทำขนมไข่ค่ะ
Ingredients ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีแป้ง MomMade all-purpose flour นะคะ ผงฟูนะคะ เกลือแล้วก็ไข่
เกลือ
3 ฟอง น้ำตาลนะคะ SP Vanilla แล้วก็นมค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้อง ชั่งแป้ง
100 กรัม เราก็จะใส่ ผงฟูนะคะ แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปในแป้งที่เราชั่งมาค่ะ โอเค
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาไปร่อนค่ะ
โอเค ตอนนี้นะคะเราจะตอกไข่ 3 ฟองนะคะ โอ้
แล้วตอนนี้เราก็จะใส่เข้าไปในเครื่อง ผสม หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปทั้งหมด
แล้วก็เราจะใส่ SP เข้าไปนะคะ
แล้วเราก็จะ เริ่มปั่นได้แล้วค่ะ ใช้ level 10 นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะต้องปั่น 8 นาทีค่ะ
ทำอะไรดีวันนี้ ตอนนี้เราผสมเสร็จแล้วนะคะ 8 นาที แล้วก็เราก็จะมาใส่กลิ่นวานิลลาในนมของเรานะคะ แล้วก็เราก็จะใส่นมของเราที่มีกลิ่นวานิลลานะคะ เข้าไปในที่ปั่น
เปิดเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย ใส่ทีละนิด
โอเค
ตอนนี้นะคะเราก็จะใส่แป้งที่เราร่อนลงไปในที่ปั่นค่ะ ตอนนี้เราก็ผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกมา
โอ้ ฟูมากเลยนะคะ
ฟูแล้วก็นุ่มมาก อันนี้เราก็จะเทลงไป
ว้าว
Actually มันลื่นมาก มันเบามาก
มันดูฟู
Oh my gosh, it's so soft.
เอ้ย โอเค
ตอนนี้กระทะเราก็ร้อนพอดีแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ลงไปในพิมพ์
เราจะบีบให้มันแบบพอดีพอดีนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะปิดฝาค่ะ
แล้วก็รอ2 นาทีให้มันสุก โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็จะมา flip ขนมของเรานะคะหลังจาก 2 นาทีจบ แล้วก็เราใช้ไม้2อันเพื่อคว่ำมันนะคะ แล้วก็จะรออีกสักพักหนึ่งให้ด้านล่างมันสุก โอเค
ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะปิดฝาค่ะ
โอ
แล้วก็ร้อประมาณ 1 นาทีค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาไปใส่บนถาด
ตอนนี้เราก็ทำขนมไข่เสร็จแล้วนะคะ เรามาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
อร่อยจริงๆเลยนะคะ
So good.
กรอบนอกนุ่มในจริงๆ ทุกคนลองไปทำดูกันนะคะ แล้วจะรู้ว่ามันง่ายมากเลยนะคะ ออกมาหอมแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะ แล้วก็ turn on post notifications ด้วยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย